สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านเข้าสู่ ฤดูกาลเดือนเมษายน ซึ่งกำลังจะเข้าสู่เทศกาล Songkran Festival นะคะเนาะ FC เนาะ นําพรยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกทุกท่านเข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ เดือนแห่งเทศกาล Songkran Festival เนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกหลังนะคะ มื้อนี้นําพรจะได้นำข้อกฎหมายและข้อเตือนใจนะคะ ก่อนที่เฮาจะเข้าสู่ ฤดูกาลเทศกาลสงกรานต์อีกไม่กี่วันที่ทางรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยได้ตั้งกฎเกณฑ์ออกมาว่า ให้เฝ้าระวังในห้วงระยะเวลา 7 วันอันตรายนะคะ 7 วันอันตรายคืออะไรเดี๋ยวรอรับชมรับฟังนะคะ แต่ก่อนที่นําพรจะได้พา FC ลง ลึกมารู้ถึง detail เกี่ยวกับข้อควรระวังนะคะ และก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็อยากขอกำลังแรงใจจาก FC ที่เคารพรักทุกๆท่าน ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ให้ช่องเล็กๆ ของนําพร ภัทราได้ค่อยๆเติบโตไปตามเพื่อนๆด้วยนะคะ FC บางท่านนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แล้วลืมกดนิ้วโป้งให้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดนิ้วโป้งให้นําพรด้วยนะจ๊ะ จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเนาะอ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่สาระน่ารู้นะคะ ข้อคิดเตือนใจนะคะ ก่อนที่พี่น้องประชาชนคนไทยหรือพี่น้องประชาชนชาวประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หรือแขกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเล่นสงกรานต์ช่วงระหว่างเทศกาล Songkran Festival นี้นะคะ FC จ๋าเราเป็นเจ้าของประเทศ เป็นเจ้าของเทศกาลประเพณีนี้ เราก็สามารถตักเตือนนะคะสำหรับผู้มาเยือนว่าขอบเขต ในการเล่นสงกรานต์นั้นอยู่ในระดับไหนไม่ใช่ว่าเล่นตามใจฉันเล่นตามเอามันเล่นตามเอาสนุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะการเล่นสงกรานต์ผิดแผกไปจาก ในยุคโบราณ บางคนนะคะจะมาตั้งเครื่องเสียงอยู่ข้างถนน อยู่ข้างถนนแล้วตั้งลำโพงเครื่องเสียงพากันร้องรำทำเพลงนะคะ กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปะแป้งปะอะไรเล่นสงกรานต์ตามท้องถนน ใคร ผ่านถนนหนทางสายนั้นนะคะ ระวังจะโดนสาดน้ำเปียกทั้งๆที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเล่นสงกรานต์นะคะ บางคนเขาต้องการที่จะไปธุระนะคะ แต่พวกที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือพวกเล่นสงกรานต์คักๆเนี่ยแหละตัวเปียกนะคะ ออกไปร้องรำทำเพลงพร้อมกับเมานะคะ ไม่ ลืมขาดสติ ลืมว่านะคะ การเล่นสงกรานต์คุณต้องเล่นกับผู้ที่เขาสมัครใจเล่นกับคุณ แต่ถ้ากรณีที่ใครเขาไม่สมัครใจเล่นกับคุณนะคะเขาไม่ต้องการเล่นสงกรานต์กับคุณเพราะเขาจะไปธุระนะคะ แต่พวกคุณก็ไม่ฟังว่าเขาจะไปธุระสาดน้ำเขาทั้งที่เขาไม่ประสงค์ที่จะเล่นสงกรานต์กับพวกคุณ ผู้เสียหายจากการสาดน้ำนั้น สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับท่าน ด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 397 นะคะ ตัวนี้นะคะฐานความผิดต้องโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะคะ ตัวนี้อายุความอยู่ในขอบเขตระยะเวลา 1 ปีนะอายุความกว่าจะหมดอายุความก็ 1 ปีเลยนะคะ FC หรือกรณีที่ผู้เล่นสงกรานต์เขาไม่พึงประสงค์ที่จะเล่นสงกรานต์กับพวกคุณแล้วนะคะ แต่ผู้ที่เล่นสงกรานต์นะคะ ตัวเองขาดสติมึนเมาเอามันเอาฮาเอาแรงยุนะคะ แรงยุยงส่งเสริมจากเพื่อน โดยไม่คำนึงถึงข้อกฎหมาย คุณจะอ้างแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ทุกคนต้องเล่นไม่ค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายข้อกำหนด ถ้าตราบใดที่คุณเล่นสงกรานต์ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนะคะ คุณจะมีความผิดทั้งประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ และประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นนะคะ อาศัยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 นะคะ เขาสามารถเรียกร้องค่าเสียหายตามทรัพย์สินของเขาที่เสียหายนั้น หรือจะพ่วงด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 นะคะ ตัวนี้นะคะ การเล่นสงกรานต์ทำให้ผู้อื่น ได้รับความเสียหายทำให้ทรัพย์สินของเขาเสียหายนะคะ คุณจะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรืออาจจะต้องโทษทั้งจำทั้งปรับได้นะคะ ตราบใดที่ทำให้ทรัพย์สินของเขาเสียหาย ผิดทั้งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาเรียกร้องค่าเสียหายได้ตามทรัพย์สิน ผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ตามที่นภได้บอกกล่าวเบื้องต้นมาแล้วนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ เล่นอมันเห็นสาวๆ เห็นผู้หญิงไม่ได้ ผ่านถนนหนทางคนเล่นสงกรานต์มันเมา เอาแป้งไปปะหน้าเขาไปลูบไล้เป็นในเชิงรูปแบบอนาจารผู้หญิงนะคะ หรือไปกระทำการอนาจารของ คนเพศที่สาม หรือผู้ชายลวนลามผู้ชายแต่เป็นการอนาจารอะไรก็ตามที่ส่อไปในทิศทางของการลามกอนาจารลวนลามเขาการอนาจารตัวนี้อัตราโทษหนักนะคะ FC จ๋านะคะนภจะเอามาเตือนไว้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 นี้นะคะทำการอนาจารนี้ต้องโทษนะคะคุณจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรืออาจจะต้องโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 นะคะกระทำการอนาจารผู้อื่นโทษหนักนะคะ FC จ๋าเนี่ยรัฐบาลได้ออกกฎหมายมาครอบคลุมหลายปีแล้วนะคะหลายปีแล้วนะมีกฎหมายบังคับใช้นะคะเพียงแต่ว่าพี่น้องทางบ้านนอกคอกนาหรือพี่น้องทางชนบทเราอาจจะเข้าไม่ถึงข้อกฎหมายตัวนี้นําพรก็ได้ถือโอกาสมาบอกมากล่าวนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะ FC จ๋าการเล่นสงกรานต์สาดสีสาดแป้งหรือสาดน้ำแข็งทำให้ ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ ตัวนี้ก็ต้องโทษเหมือนกันนะคะจะต้องโทษ จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนี่ค่ะประมวลกฎหมายอาญามาตรา390นะคะตัวนี้นะคะสาดน้ำด้วยก้อนน้ำแข็งหรือวัสดุใดๆที่สาดไปแล้วทำให้ผู้ถูกสาดน้ำนั้นได้รับการบาดเจ็บนะคะนี่ก็ระวังโทษนี่คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และประมวลกฎหมายอาญา เอามาบอกมากล่าวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ เพื่อที่แบบว่าพี่น้องชาว YouTube เราพี่น้องประชาชนผู้เข้ามารับชมคลิปนี้จะได้เอาไปตักเตือนบุตรหลานหรือคนใกล้ชิดของท่านให้พึงระวังการเล่นสงกรานต์นะคะให้เล่นตามจารีตประเพณี อันดีงามของบรรพบุรุษของเราที่สืบทอดกันมาแต่ปัจจุบันนี้การเล่นสงกรานต์มันผิดแผกแตกต่างออกไปนะคะเอาความเมาความมันความฮาและความสะใจนะคะให้พึงระวังไว้กฎหมายต่างๆมาตราต่างๆที่นําพรเอามาบอกนี้นะคะนี่ก็คือเป็นเพียงกฎหมายเบื้องต้นเท่านั้นนะคะยังมีรายละเอียดปลีกย่อยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือประมวลกฎหมายอาญาที่สามารถนำมาลงโทษสำหรับผู้ที่เล่นสงกรานต์ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ FC จ๋านะคะพึงระวังและนำไปบอกบุตรหลานท่านนะคะการฉีดปืนฉีดน้ำฉีดใส่หน้าใส่ตาเขาเนี่ยทำให้เขาบาดเจ็บได้นะคะ FC อย่าลืมนะว่าแรงดันของปืนฉีดน้ำอุปกรณ์การเล่นสงกรานต์ทุกวันนี้ยิ่งสูงนะคะยิ่งแรงอาจตาบอดได้นะคะ FC ฉีดเข้าหูเข้าหลังเขาเจ็บได้นะจุกได้นะคะแรงดันดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองซื้ออุปกรณ์การเล่นสงกรานต์ให้บุตรหลานก็พึงระวังถึงความปลอดภัยนะคะบางครั้งเด็กเล่นสงกรานต์ก็ไม่รู้เรื่องนะฉีดใส่ตากันนะเด็กเล่นนะคะ ตักเตือนบุตรหลานดูดีๆนะคะอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ช่วยเสริมให้บุตรหลานเล่นสงกรานต์พึงระวังไว้ว่านะคะดีที่สุดก็คือเอาขันกระถางน้ำนะคะให้บุตรหลานได้หิ้วสาดน้ำกันเล่นธรรมดาถ้าบอกเตือนบุตรหลานไว้ถ้าใครเขาไม่ประสงค์จะเล่นกับท่านนะคะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อย่าไปสาดน้ำเขาเด็ดขาดมันจะผิดกฎหมายนี้นะคะ7 วันอันตรายคือห้วงวันที่เท่าไหร่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ รัฐบาลออกกฎหมายมาบังคับนะบอกไว้ให้พึงระวังให้เฝ้าระวังในช่วง7วันอันตรายนั่นก็คือวันที่11เมษายนถึงวันที่17เมษายนนะคะ5วันนี้ให้พึงระวังอันตรายนะคะการขับขี่ยวดยานรัฐบาลก็ได้ตักเตือนไว้นะคะมี5ข้อห้ามที่ควรพึงระวังคือ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะขับรถเมาแล้วขับนี่ก็ระพึงระวังไว้นะคะ อีกอย่างนะคะถ้าท่านง่วงแล้วอย่าขับเพราะว่าบุตรหลานนะคะคนเล่นสงกรานต์รอบขอบถนนมันมีเยอะทุกวันนี้นะคะระวังจะเกิดการเฉี่ยวชนท่านคุณง่วงแล้วจอดรถไว้นะคะไม่ต้องขับหรือนะคะเล่นน้ำให้พอสมควรพอประมาณพอสมควรนะคะอย่าเล่นเกินขอบเขตอย่าเล่นเกินขอบกฎหมายที่กำหนดหรือ การเล่นสงกรานต์บนยวดยานพาหนะนะคะคนขับก็ขับอยู่ในรถคนเล่นก็เล่นอยู่ในกระบะข้างหลังอาจจะเกิดอันตรายถึงกับบาดเจ็บล้มตายได้นะคะนี่คือข้อควรระวังเกิดอุบัติเหตุนะคะข้อสุดท้ายก็คือการเกิดอุบัติเหตุในห้วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์นะคะไม่ว่าจะเล่นขอบถนนหรือ ไม่เล่นสงกรานต์ก็ตามนะคะบิดมอเตอร์ไซค์ ด้วยความเมานะคะ คุณไม่ได้เจ็บตายเพียงคนเดียวคุณอาจจะไปเฉี่ยวชนคนที่เขาเล่นสงกรานต์หรือคนที่ผู้บริสุทธิ์ต่างๆให้พึงระวังไว้นี่คือข้อควรระวังข้อห้ามที่ทางรัฐบาลตั้งกฎเกณฑ์ไว้นะคะอย่างไงเสียนําพรก็ได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายและก็ข้อควรปฏิบัติในระหว่างเทศกาลสงกรานต์หรือในห้วงระหว่าง Songkran Festival นะคะนี่คือเป็นนะคะ ไฮไลท์ของประเทศไทยนะคะเป็นแรงจูงใจดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยเรานำรายได้เข้าสู่ประเทศไม่น้อยเลยนะคะ FC เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ดังนั้นเราเป็นเจ้าของประเทศเราเป็นเจ้าของเทศกาลสงกรานต์คุณจงมีมารยาทในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เขาจะมาเล่นสงกรานต์กับประเทศไทยเรานะคะทักทายกันด้วย ไมตรีด้วยอัธยาศัยไมตรีที่เขาว่า Thailand Smile นะคะโอเคนะคะสำหรับ EP นี้ถ้าหาก FC ท่านไหนถูกอกถูกใจกับการที่นําพรได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อนในครั้งนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องเล็กๆของนําพร ภัทราจะได้มีพลัง นะคะ หาความรู้สาระดีๆมาฝากมาต้อน FC นะคะสำหรับ EP นี้นําพรก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะผ่านพ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยสุขภาพพลานามัย กำลังใจนะคะที่ดีหลุดรอดนำความปลอดภัยพาชีวิตหลุดรอดมาให้พ้นจากเทศกาลสงกรานต์เราจะได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ EP นี้นําพรก็ขออำลา FC ไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้ EP หน้าเราค่อยมาพบกันนะคะนําพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันทุกคนทุกคนกันนะจ้า